กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยฮะ พบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้ว สภาพนางฟ้านี่คือ Master of Torque นะท่านผู้ชม หรือเขาเรียกกันว่า Yamaha MT-09 นะครับ ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวผมพามาชมรถรอบคันก่อน นะถ้าว่ามันสภาพนางฟ้าขนาดไหน สีสดงดงามนะครับ และเราก็จะย้ำกันเสมอว่าแทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม คันนี้อาจจะเดิมๆนะ ของแต่งอาจจะมีไม่มาก อ่ะ ชิ้นแรกเลย ชุดหน้าแต่งนะครับ แล้วก็จะมีกันล้มล้อหน้านะท่านผู้ชม การหม้อน้ำนะครับ ตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นะ แล้วก็กันล้มซ้ายขวานะครับ อ่า ผมให้ชม คร่าวๆนะ เพราะว่าค่อนข้างเดิมท่านผู้ชมคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ก็นี่เลย ตรงถังก็จะเป็น กันรอยถังคาร์บอน นะลาย อ่ามอนเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อเลยเพื่อความรวดเร็ว อ่า เสียงเครื่องเงียบๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงท่อต่อเลยครับ อ่าพอเป็นวิธีท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆนะ สภาพ ใสๆนางฟ้าเลยทีเดียวคันนี้ เราจะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ซื้อสดลดได้อีกนะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ อันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนอยู่เดือนละ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท หกสิบ งวดนะครับ ผ่อนสบายเบาๆนะท่านผู้ชม ดาวก็ถูก เออ ใครหาอยู่รีบเลยให้ไวรีบจองนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูตัวจริง ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้าน แล้วก็ชื่อเพจก็เหมือนกัน PK Superbike Nonthaburi ใครอยาก หาบิ๊กไบค์สภาพนางฟ้าก็สามารถเข้าไปดูในเพจเราได้นะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ